สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูสุดแซ่บกันนะครับ แซ่บในวันหยุดกันนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราจะทำอะไรนะครับ นี่นะครับ ขนมจีน ต้องเป็นยำขนมจีนแน่นอนครับ นี่นะครับ เครื่องเราก็เตรียมไปแล้วนะครับ ตามนี้เลย วันนี้เรามีไข่มีปลาทูด้วยปลาสองตัวนะครับ อันนี้น้ำน้ำปลาร้านะครับ น้ำยำของเราก็จะมีน้ำปลาร้าน้ำตาลปี๊บแล้วก็แล้วก็น้ำปลานะครับ ละลายให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเรานี่กันเลย เห็นแค่นี้ก็หิวแล้วนะครับ <laughs> ไปลุยกัน ใส่พริกป่นลงไปนะครับ น้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะคนนะครับ ต่อไปก็เป็นพริกสดนะครับ ใส่ลงไปเลย เราก็ราดลงไปเลยนะครับ อืม หอม อันนี้ก็จะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวเผ็ดหวาน ครบรสเลยนะครับ ตามด้วยถั่วเลยนะครับใส่ลงไปเลย ถั่วนี่ใส่สามฝัก แล้วก็ใส่ผักนะครับ ผักนี้ก็จะมีหอมซอยนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะ ถ้าได้ใบชะพูมานี่ก็ เข้ากันดีเลยนะครับสะระแหน่ก็ลืมนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ปลาทู ปลาสองตัวใส่ลงไปเลย ไม่ต้องขยี้นะครับ เวลากินจะได้เห็นเป็นตัวตัว เราทำกินเองไม่ได้ทำขายปลาทูตัวใหญ่นะครับ วันนี้เอาไซส์ใหญ่มา เข่งละสามสิบห้าบาทได้สองตัว โอ้โหปลาทูก็ได้เยอะมากครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ เอาผักออกให้หมดนะครับ ของมีประโยชน์ เราก็จะตามด้วยไข่ครับ อันนี้เป็นเมนูเอาใจแม่บ้านนะครับ ก็เลยจัดอันนี้ให้หวังว่าจะถูกใจ แม่นกเสร็จแล้วมากินด้วยกันเร็ว มาช้าหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะครับ เมนูแซ่บพร้อมเสิร์ฟแล้วครับอืม อืม อร่อยมาก กินก่อนแม่นกไม่มา
มาแล้ว เอ้าทำไมกินก่อนเล่า
อ๋อ หิวหิวหิวอดทนไม่ไหว อืม
นี่ทำเองเลยเหรอ
ทำเองเลยครับ
ว้าว
ไม่งอไม่นกแล้ว
เหรอ
ทำได้ไม่งอเลยครับ
อืม มันก็ทำเลยอ่ะ
อืม รสชาติเหมือนแม่นกทำเลยใช่ไหม เพราะว่าขโมยสูตรแม่นกมานะครับ อืม
ถ้าใส่พริกป่น เสียดายเขาน่าจะกด
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อืม ลำแต้แต้ถ้าคนเหนือกินก็เดี๋ยวก็ลำแต้แต้
อีสานก็แซ่บหลาย
อ้าวแล้ววันนี้ใช้ตังค์ไปทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ยลองคร่าวๆสิ
ปลาทูสามสิบห้าบาทขนมจีนยี่สิบห้าบาทถั่วสิบบาท
เจ็ดสิบ
แต่ว่าใส่ห้าบาท ไข่สามฟองฟองละสี่บาท พริกใส่ห้าเม็ด <laughs> แล้วก็หอมสิบบาทครับ
แต่ถ้าเราซื้อเขาแบบแบบเนี้ยชุดหนึ่งถ้าถูกสุดก็คือสามสิบห้า ชุดอันนี้ก็จะได้ประมาณ
อืม อืม
สี่ห้าห้าชุดน่ะที่เรากินอยู่เนี่ยใช่
ใช่ไหม ชุดหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
ใช่
นี่ชุดหนึ่ง
ไม่ถึงน้อยกว่านั้น
อืม
น้อยไม่อิ่มถ้าคนชอบกินอย่างเรากินไม่อิ่ม
เราก็เลยต้องทำกินเองเนาะ
อืมใช่เราต้องเลยต้องทำแล้วได้รสชาติตามที่เราต้องการด้วย
อืมถูกปากเรา
อืมอืม จะเอาเปรี้ยวแค่ไหนก็ได้
ยิ่ง อืม ยิ่งยุคยุคนี้เราต้องทำกินเองเนาะ เสี่ยงเนาะ
ใช่ใช่
ฝีมือเป็นไงครับแม่นก
ใช้ได้เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วสูตรไม่ได้ตายตัวว่าต้องใส่แบบนี้แบบนี้มันแล้วแต่ความชอบเนาะถ้าเราทำเองอะเราอยากเติมผักอะไรก็ได้เอาผักที่เราชอบ อย่างบางคนไม่กินหอม ก็มีนะ แล้วก็เป็นผักอย่างอื่นเงี้ยแต่เราบ้านเราชอบทานหอม
อืม
บางคนไม่ทานปลาทู ก็ใส่เป็นอย่างอื่นได้เช่นเป็นหมูยอ อย่างเงี้ย เพราะทุกขั้นตอนเราต้อง ทำทานเองต้องสะอาดอยู่แล้วเนาะปลอดภัย อย่างปลาทูเราก็จะเอามาทอดก่อนใช่ไหม
ทำทอดเสร็จใหม่ๆเลยครับ
อืม ถือเป็นเมนูสุขภาพได้นะเนี่ย
ได้นะมีไข่มีปลา
อืม
มีผัก
มันมีข้อหนึ่งที่เขาไปอ่านเจอ คนไอคนที่รักษาโควิดอ่ะอยู่ในช่วงรักษาเนี่ยต้องทานไข่ทุกวันอย่างเราไม่ไม่ได้เป็นแต่เราก็บ้านเรากินไข่ทุกวันอยู่แล้วเนาะเก่งมากเลยสองคนหนึ่งกิโล หายอยากเลย
ใช้ได้แสดงว่าต่อไปต้องโดนใช้ตลอดเลยนะเนี่ย
<laughs> ทำอร่อยยังไงทำกับข้าวเป็นไง ถ้าเป็นวลีเด็ดของของเราถ้าเป็นเรื่องการทำขนมทำอาหาร เราต้องบอกว่าอะไรคะหนึ่งสองสาม เราทำได้
คุณทำได้ง่ายนิดเดียว
คุณทำได้ ง่ายนิดเดียว ทำด้วยใจ
ยังไงก็อร่อย
ยังไงก็อร่อยนะคะ ถ้าว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปทำเมนูนี้กันดูนะคะ ช่วยกันทำ เพิ่มความกลมเกลียวในครอบครัวด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ฝากกดไลค์
ฝากเป็น กด subscribe
และกดแชร์
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ